ก็สวัสดีครับ ลงมา ยามโต่งเวลามืดๆนะครับ ครับปลาได้ ครึ่งถังเล็กนะครับ ส่วนหอยเชอรี่ก็ครึ่งถังใหญ่ถังสีใหญ่เหมือนกันนะครับนี่ครับ โอ้โหลง ดูครับพอได้อยู่ได้กินกันแล้วครับกับถ้าลงกันแบบนี้นะครับ หรือว่า ลงพอได้อยู่ได้กินกันเลยนะครับ ทีเดียวนะครับ กับ วิถีของการหาอยู่หากินแบบบ้านๆของเรานะครับ บรรยากาศมืดครึ้มอึมครึมนะครับ นะครับเดี๋ยว กลับหน้ากล้องกลับหน้ากล้อง <laughs> ต้องดูใบหน้าหน่อยครับดูครับอึมครึมมากๆครับฝนตกทั้งวันครับวันนี้แต่ก็มีแดด ออกมาอยู่บ้างครับคือไม่ มืดครึ้มทั้งวันแหละแต่ว่ามีช่วงจังหวะของแดดออกอยู่ประมาณเล็กๆน้อยๆปลาก็เลยมีอาการลงต่งนะครับ มีอาการลงที่ดักอยู่ดักกินของเรานะครับถือว่า เป็นธรรมชาติของมันก็แล้วกันนะครับครับวิถีของการหาอยู่หากินไปเรื่อยๆวันๆไปนะครับ สามารถทำได้แค่ไหน อยู่ได้อย่างไรนะครับ โอ้ย ฟ้ามืดฟ้าครึมมาแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวขอย้ายที่ไปอยู่ที่สว่างลองดูสิมันจะเป็นไงครับ ดูครับวิธีการย้ายที่ <laughs> ไปครับเดินมาสว่างสว่างหน่อยครับ เมื่อกี้มันอึมครึมอึมครึมนะครับ นี่แน่นะครับ นี่ครับ มาเจอกับบรรยากาศสว่างสว่างหน่อยครับ นี่ครับ ปลาขาวหางแดงปลาหมอตัวเล็กนะครับ ที่ลงนะครับนะครับกับหอยเชอรี่ครึ่งถังสีใหญ่นะครับ ถือว่า ครับวิธีการหาอยู่หากินของเรา เป็นไปตามแบบตามธรรมชาติ กับต้นข้าวกับป่าข้าวกำลังสวยกำลังงามนะครับ กำลังปรับตัวขึ้นกลับนะครับ เมื่อกี้นี้ไม่ค่อยมีแดดนะครับ ที่เราเห็นที่ไปถ่ายให้ดูใบมันจะเหลือง นะครับ เป็นส่วนมากนะครับแต่นี่กำลังปรับตัวกลับนะครับ เขาเรียกว่า พอเริ่มมีแสงแดดเล็กน้อยเขาจะปรับตัวกลับทันทีนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ นี่ก็คืออาการของการมีแสง นะครับเนี่ย เขาจะเริ่มเขียวขึ้นมากลับคืนมานะครับเขาจะไม่แดงไปทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวต้องถ่ายตอนวันมันถึงเห็นเนาะว่าแดงอย่างไรเขียวอย่างไรนี่ครับถ้าดูข้างล่างเห็นไหมครับใบที่มันเป็นสีเขียวมันจะ เริ่มหักงอไปอยู่ข้างล่าง ใบที่เกิดขึ้นมาใหม่จะเป็นสีเขียวทั้งหมด นี่นะครับคือการปรับสภาพของต้นข้าวถ้ามีแสงแดดนะครับ ถ้าไม่มีแสงแดดมันก็อาจจะน่ากลัวสำหรับอาการของเขาเรียกว่าเพลี้ย ใบเหลืองเพลี้ยใบเหลืองนะครับ อาการของต้นข้าวที่ ไม่โดนแดดนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ของเราก็ ถือว่าช่วยได้กลับคืนอยู่นะครับ แล้วเราเหลียวลงไปเมื่อก่อนหน้านี้ลงไปข้างโน้นมันจะเหลืองๆนะครับ แต่ตอนนี้ก็เริ่มมีเขียวขึ้นมาหน่อยนะครับ เอามาถ่ายตอนเย็นเนาะมันก็อาจจะไม่เห็นชัดเท่าไหร่นะครับ ตอนเย็นนะครับ ซึ่งมันอาจจะไม่ ชัดเจนเท่าไหร่ในการที่ จะได้เห็นนะครับเดี๋ยววันหลัง ที่มันปรับตัวเต็มที่ <laughs> ค่อยมาดูกันอย่าโชว์แบบกึ่งกึ่งกลางกลาง <laughs> นะครับมันก็พอเป็นไปได้แล้วแบบวิถีของมันเนาะกับการที่เราจะนำเสนอว่า ข้าวต้องการแดดอย่างไรในการสังเคราะห์แสงของเขา ต้องการมากๆนะครับสำหรับแสงแดดนะครับแต่ เมื่อสภาพอากาศเขาไม่มีแดด มันก็ต้องอาศัย ธรรมชาติว่าแดดเท่าไหร่นะถึงจะอยู่ได้นะครับถึงเราจะหว่านปุ๋ยไปมันก็จะเกิดอาการของเรียกว่า ใบเขียวใบหนาแต่ไม่โดนแดดในการสังเคราะห์แสงเนี่ยเขาจะเริ่มเหลืองนะครับ ยังไงก็จำเป็นครับเพราะว่าอาการแบบนั้นคืออาการที่ ยังไงก็จะโดนกับสำหรับแสงแดดที่มันไม่เพียงพอนะครับนี่แหละครับวิถีชีวิตธรรมชาตินะครับ ถือว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ไปหากินอย่างอื่นเราก็มีของพอได้อยู่ได้กินนะครับ ไอ้ ครึ่งถังเล็กนี่ก็ ไม่ใช่ธรรมดาเนี่ย นะครับปลานะครับปลาขาวหางแดง ปลาหมอแล้วก็ปลากระดีนะครับ ก็เรียกว่าเป็นปลาที่ อร่อยอร่อยแล้วกันนะครับ <laughs> ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำอะไรกิน <laughs> แต่ว่าได้ของกินนั่นแหละคือสุดยอดแล้วนะครับ ก็คงจะ มีเพียงแค่นี้นะครับเนาะ <laughs> การวิธีของการหากินเอาสัก4-5 นาทีก็เพียงพอ <laughs> หาเรื่องให้มันถึงยาวๆหน่อย <laughs> อย่าเอาสั้นอย่าเอาสั้นเอาให้มันถึงสัก5 สัก 6 นาทีก็ยังดี <laughs> กับวิธีของการหาอยู่หากินของเรานะครับพยายามที่จะดึงเวลาให้ยืดเยื้อยาวนานเอาไว้ <laughs> นะครับหาเรื่อง พูดจาเว้ากันไปนะครับ เอาละครับแค่นี้นะครับกับวิถีของการหาอยู่หากินของเราก็เพียงพอในการที่จะ ได้อยู่ได้กินอิ่มๆ แค่นี้ก็2 มื้อนะเนี่ยไม่ใช่มื้อเดียวนะ <laughs> อิ่มๆแซ่บๆกันเลยทีเดียว <laughs> จะก้อย จะลาบจะ หมก แต่ว่า ถ้ามันเยอะกว่านี้เนี่ยทำ ปลาส้มอร่อยมากนะผมจะบอกให้สำหรับปลาขาวหางแดงเนี่ยทำปลาส้มตัดหัวเอาขี้ออกแล้วทำปลาส้มนะ ตัวละคำตัวละคำงี้พอดีพอดีเลย <laughs> ปลาส้ม ตัวหนึ่งแล้วก็พริกสักลูกหนึ่ง กระเทียมสักหัวหนึ่ง จวดอย่าบอกใครแล้วปลาส้มปลาส้ม <laughs> แต่ก็คงจะไม่เพียงพอในการที่จะทำเพราะมันน้อยมันน้อยมันน้อย มีเยอะหน่อย ให้ได้สักครึ่งถังนี้เนี่ยโอ้ยสุดยอดทำปลาส้มแน่นอน <laughs> ว่ากันไปครับอย่างนี้ครับบ๊ายบายจุ๊บๆทุกคนทุกท่านนะครับบ๊ายบาย